สบายดีเราจะมาแนะนำวิธีสมัครและยืนยันตัวตนของแพลตฟอร์ม BX Trade ไปเบิ่งกันเลยสบายดีทุกคนเมื่อนี้เขาจะมาแนะนำวิธีสมัครแพลตฟอร์มที่มาใหม่ที่มาแห่งอยู่ในลาวตอนนี้แพลตฟอร์มของ BX Trade เขาจะมาเรียนว,วิธีสมัครเข้ามาทำอีทป,ปุ๊บมันจะให้มาเห็นหน้านี้เนาะ ให้เขาใส่ซื่อไปเลยตัวนี้ใส่ื่อตามด้วยอีเมลใส่ซื้ออีเมลแล้วเขาก็มาสร้างรารสผพนันมีตัวภาษาอังกฤษและก็ตัวเลขแนะนำให้ใส่เป็นสัญลักษณ์พร้อมหลังจากที่ใส่ซื่อ อีเมลสร้างรหัสผ่านแล้วมาสังเกตเบงัตรลัดตัวรหัสทางร่มนี่ถ้าว่าผูใ้ใดที่ยังบม่มีรหัสก็สามารถอันเอารหัสตัวนี้ไปพิมพ์ใส่เลยได้แล,ดงงแล้วกดยอมรับเงื่อนไขแล้วไปต่อแล้วมันจะส่งข้อความเข้าทางอ e ีเมลของเราให้เรากดไปเข้าอ e ีเมลเลยก็ได้ กดเข้าอีเมลตัวที่ h o าไสสมัครนะเปิดอีเมลขึ้นมาจะเห็นตัวสี้มนี่ Activate Now กดใส่เลยแล้วมันจะทับเป็นหมายถึงแบบนี้แสดงว่าผ่านแล้วต่อไปเขาก็จะต้องไปยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนไปที่โปรไฟล์แล้วเลื่อนลงจะเห็นคาว่ายืนยันแ๋ยวเลือกประเทศประเทศลาวใสซ่อ เดี๋ยวซื้อใส่ซื้อนามสกุลเนาะซื้อนามสกุลจะต้องให้ตรงกับบัตรประจำตัวเด้หลังจากที่เขาเข้ามาหอดหน้านี้แล้วอันนี้จะเป็นหน้าเทปเขาก็ติ๊กบนสามขีดอยู่แจ้ทถึงแล้วติ๊กใส่โปรไฟล์แล้วเลื่อนลงมาจะเห็นครับว่า ยืนยันกดบนยืนยันแล้วเลือกประเทศลาวซื้อใส่ซื้อที่ตรงกับบัตรประจำตัวเขาเลยใส่ซื้อไปแล้วใส่กอกใส่เลขบัตรประจำตัวเขาอืมเป็บะ ได้แล้วกดทางหลังไนี้หูภาพของบัตรประชาชนจะต้องมีทางหน้าและก็ทางหลังก็งจะขึ้นมาแล้วตัวนี้เป็นหูภาพที่ใส่ไทยคู่กับบัตรประจำตัวหลังจากนั้นเฮาก็เซ็กคืนเบอรว่าได้ระบบครบแล้วเนาะคูแเราก็กดส่งโอเคกดส่งระบบจะทำการตรวจสอบให้เรา ตัวนี้จะใช้เวลาห2-5มืออันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครและก็ยืนยันตัวตรงแล้วตอนนี้ก็จะขึ้นว่ารอดําเนินการ